ทุกยามใจเหา กลางความคิดถึงว่างเปล่า ความรู้คู่ใจก็เปล่า ไม่อาจช่วยให้ไกลเหา เงินทองที่มี ก็ไม่ช่วยให้มี แรงใจ เมื่อขาดคนรักเข้าใจ อยู่ไปเหาใจทุกวัน มองไป ยามนี้ ยามที่ว่าใจ ลอยล่อง ความคิดของคนใจล่อง ออกลอยไปไกลแสนไกล จะมีวันไหม จะเจอไหมคนตัวเปล่า อยู่ห่างสายตาไกลเขา ไว้คอยเป็นเฮา คนคอยเข้าใจสักคน จะเก็บใจรัก จากเธอไว้เป็นแรงใจ คอยเป็นคนรักเข้าใจ เมื่อยามหัวใจอย่างนี้ แต่ความคิดถึง ส่งไปไม่ถึงใจเธอ ไม่เจอคนซาบซึ้งใจ ที่ซึ้งดวงใจ สักคน บนความคิดถึง ใจฉัน นั้นจึงว่างเปล่า ต้องเสียเวลาสูญเปล่า เพราะใจ รักเรา ส่งให้ใจใครไม่ถึง กลางความคิดถึง ใจฉัน นั้นจึง ว่าง เปล่า